หลังจากที่พรรคก้าวไกลก็แจ้งกำหนดการเจอเชิญ แปด พรรคร่วมนะคะ มาประชุมที่พรรคก้าวไกลในวันที่ สอง กรกฎาคม ล่าสุดนะคะ ทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยก็ได้รับการประสานจากแกนนำของก้าวไกลมาแล้วนะคะ ว่าขอนัดประชุมสองพรรคช่วงเวลา เก้าโมงเช้านะคะ ของวันเดียวกัน ก่อนจะมีการร่วมวงประชุม แปด พรรคร่วมนะคะ หารือเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยแหละค่ะ รวมทั้งตำแหน่งรัฐมนตรีที่ทั้งสองพรรคยังหาข้อยุติไม่ได้ก็คาดว่าจะหารือกันของสองพรรคในวันดังกล่าวหาข้อยุติในเรื่องนี้ และในวันที่ สาม กรกฎาคมอย่างที่บอกก็จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมสภา แล้วก็วันที่ สี่ กรกฎาคมก็เป็นการเปิดประชุมสภานัดแรก โหวตเลือกประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองตำแหน่งค่ะ
ที่มีรายงานออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าการพูดคุยเจรจากันเพื่อให้ได้ข้อยุติ อาจจะต้องมามีการทบทวนปรับสูตรอะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เพื่อไทยบอกขอ สิบสี่บวกหนึ่ง เป็นสูตรของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
สูตรนี้เข้มข้นพอหรือเปล่า หรือว่ามันต้องเจือจางกว่านี้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการปรับสูตรหรือไม่ถ้าคุยกันแล้วในวันที่ สอง กรกฎาคมช่วงเช้าเขาต้องคุยกันก่อนสองพรรคหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ช่วงบ่ายๆหรืออาจจะเป็นต่อเนื่องกันเลยก็ตาม
ค่ะ
ก็จะเป็นการคุยกันของ แปด พรรค
อืม
ร่วมจัดตั้งรัฐบาล มีรายงานข่าวออกมาว่าถ้าให้มันลงตัวหน่อย ให้มันไปด้วยกันได้จับมือกลมเกลียวไปด้วยกัน
ค่ะ
อาจจะต้องปรับสูตรหรือเปล่า สูตรนี้คืออะไร สูตรนี้คือ สิบห้าบวกหนึ่ง สิบห้า คือก้าวไกลค่ะ
ค่ะ
สิบห้า อย่างที่บอกตัวตั้งสมการนี้ก็คือเก้าอี้รัฐมนตรี
อืม
บวกหนึ่งก็คือตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีประมุขฝ่ายบริหาร
หนึ่งนายก ค่ะ
แล้วเพื่อไทยล่ะ ปรับสูตรเป็นอะไร ปรับสูตรลดลงมาให้เจือจางสักนิด
อืม
สิบสามบวกหนึ่ง สิบสาม เก้าอี้รัฐมนตรีบวกหนึ่ง เก้าอี้ประมุขนิติบัญญัติ
ประธานสภา
เอ๊ะ แต่ถ้าเป็นสูตรนี้ อย่างที่บอกเจือจางลงมานะ
ค่ะ
ต้องดูกันหน่อยว่าปรับออกมาแล้วเนี่ย มันจะคุ้มได้คุ้มเสียหรือไม่กับการที่จะปรับลดตำแหน่งของเอ่อเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วก็เอาไปแลกกับเก้าอี้ประธานสภา
รัฐมนตรีค่ะ
เดี๋ยวคงต้องหารือกันก่อน อันนี้มันเป็นรายงานข่าวที่แจ้งกันออกมาค่ะ เมื่อวานนี้ไปดูที่พรรคก้าวไกลกันหน่อย ผู้สื่อข่าวหลายสำนักไปเกาะติดบรรยากาศกัน เห็นบอกว่าบรรยากาศที่พรรคก้าวไกลเงียบเหงาเลยนะคะ ก็ไม่มีการนำเดินทางเข้ามาในพรรคกันหลายคนก็ที่เข้ามาบางคนก็ปฏิเสธ ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ยังไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ค่ะ